นะก็ตทังควิเวกนะก็สงัดโดยองค์ จะเน้นวิปัสสนานะครับแต่ว่ากุศลขั้นทานขั้นศีลก็สงเคราะห์เหมือนกัน นะแล้วก็วิคัมพนาวิเวกก็หมายถึงสงัดด้วยการข่มไว้ด้วยฌาน นะแล้วก็สมุจเฉทวิเวกก็เป็นความสงัดที่ตัดกิเลสโดยเด็ดขาดปฏิปัสสัทธิวิเวกก็สงัดโดยการที่ผลและจิตเกิดขึ้นจากการระงับกิเลสแล้วแล้วก็นิสรณวิเวกก็หมายถึงพระนิพพาน พระพุทธเจ้านั้นทรงสงัดแต่ว่า อยู่กับผู้คนเยอะไหมพระพุทธเจ้า เยอะนะตอนที่แสดงยมกปาฏิหาริย์ นะมีคนเท่าไหร่รู้ไหม โหเป็นโกฏเลยแหละ นะทั้งมนุษย์เทวดาทั้งหลายนะครับบริเวณที่ยมกปาฏิหาริย์ที่เราไปตรงนั้นนะนะ รอบสามสิบหกโยชน์นะ นะโดยรอบสามสิบหกโยชน์นะครับคูณสิบหกไปนะมีผู้คนเต็มไปหมดเลยเพราะว่าประกาศว่าจะแสดงยมกปาฏิหาริย์เนี่ยตั้งหลายเดือนใช่ไหม นะรู้สึกจะตั้ง เกือบหกเดือนนะครับว่าเดี๋ยวจะไปแสดงเพราะว่าเรื่องมันเกิดที่ราชคฤห์แต่จะไปแสดงยมกที่สาวัตถีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เขาไม่มียานพาหนะชั้นเร็วก็ค่อยๆเดินทางไปเพื่อจะไปรอว่าเดี๋ยวพระพุทธเจ้าจะแสดงยมกปาฏิหาริย์ บริเวณรอบที่แสดงยมกปาฏิหาริย์เนี่ย มีมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยอยู่ในที่นั้นโดยรอบทั้งสามสิบหกโยชน์นะครับแต่ว่าพระพุทธเจ้านี่คลุกคลีหรือว่าสงัด สงัดนะ เสด็จไปกับพระภิกษุครั้งละห้าร้อยบ้างพันหนึ่งบ้างนะตอนที่ไปแสดงโอวาทปาติโมกข์มีพระภิกษุห้อมล้อมเท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะครับประชุมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายด้วยใช่ไหม ทั้งหมดเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาแล้วก็ไม่ได้มีพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีเลยเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดนะครับแต่ว่าพระพุทธเจ้าจะอยู่ห้อมล้อมด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาอย่างไรนะครับจิตของพระองค์ก็ไม่ได้มีการคลุกคลีเลยนะเป็นผู้ที่สงัด นะครับใครก็แล้วแต่นะครับจะอยู่ในท่ามกลางนะผู้คนมากมายแค่ไหนนะถ้าสามารถที่จะน้อมนึกถึงคำสอนได้นะครับมีศีลสมาธิปัญญาขณะนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้สงัดเหมือนกันนะ เวลาที่ประชุมกันพระพุทธเจ้าสอนให้ทำกิจกี่อย่างนะ สองอย่างก็คือ ให้นิ่งแบบพระอริยะกับสนทนาธรรมนะครับของเรานี่ประพฤติตามบ่อยใช่ไหม ใช่หรือเปล่าเวลาเจอกันนี่ก็จะสนทนาธรรมะ หรือว่านิ่งแบบพระอริยะนิ่งแบบพระอริยะนี่ทำยังไง เข้าฌานสาม เข้าฌานสามเพราะว่าพระอริยเจ้าสรรเสริญแล้วว่าฌานนี้นะเป็นฌานที่ประณีตเพราะว่ามีสุขแต่ว่าไม่มีปีติ นะแสดงว่าไม่อาลัยในปีติเป็นฌานที่พระอริยเจ้าสรรเสริญอันก็เข้าฌานสามโดยการนิ่งแบบพระอริยะโดยเข้าฌานสามหรือว่าสนทนาธรรม นะแต่ถ้าเข้าฌานไม่ได้ก็พิจารณาธรรมะในใจนะอันนี้ก็เป็นกิจที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำนั้นขณะที่นั่งอยู่นะกับนะบริษัทสี่นะครับโดยที่มีการสนทนาธรรมด้วยกุศลจิตขณะนั้นก็ชื่อว่าไม่คลุกคลีเรียกว่าวิเวก นะครับกายวิเวกไม่ได้ เพราะกายวิเวกต้องอยู่คนเดียว นะแต่ว่าได้จิตวิเวกเพราะจิตสงบจากนิวรณ์ห้าชื่อว่าจิตวิเวก แต่ว่าถ้าใครอยู่คนเดียว เรียกว่ากายวิเวกนะแต่ว่าฟุ้งซ่านตลอดเลย นะอันนี้แสดงว่า ไม่ได้จิตวิเวกนะมีกายวิเวกแต่ว่าไม่ได้จิตวิเวกนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะปกตินะครับว่าถ้าคนเข้าใจคำสอนแล้วแล้วได้กายวิเวกนะจะได้จิตวิเวกด้วย แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่ได้กายวิเวกนะครับจิตวิเวกก็ไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันมีปกตูปนิสยปัจจัยใช่ไหมถ้าเจอกันแล้วไม่คุยกันนี่มันรู้สึกยังไงอยู่นะแปลกๆใช่ไหมถ้าเจอกันแล้วไม่ทักกันนี่เป็นยังไง รู้สึกว่ามันผิดปกติแล้วอะนะครับเพราะนั้นก็ต้องทักกันต้องคุยกันสนทนาการสนทนาไปสนทนามาก็เลย ธรรมกถาธรรมีกถาหรือว่าเดรัจฉานกถา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดรัจฉานกถา นะครับเพราะนั้นพุทธเจ้าก็สรรเสริญการไม่คลุกคลีนะก็คือให้มีกายวิเวกแล้วก็ให้มีจิตวิเวกนะก็จะได้น้อมไปในอุปธิวิเวกอุปธิวิเวกคืออะไร อุปธิวิเวกนะหมายถึงสงัดจากสังขารทั้งหลาย คือ พระนิพพานนะอุปธิวิเวกหมายถึงพระนิพพานนะเพราะว่าอุปธิแปลว่าสภาพที่ทรงไว้ซึ่งทุกข์ นะอุปธิก็มีตั้งหลายอย่างเป็นสิบสิบอย่างเลยนะขันธูปธิ สภาพทรงไว้ซึ่งทุกข์คือขันธ์ห้ากิเลสูปธิ สภาพที่ทรงไว้ก็คือกิเลสอภิสังขารูปธิสภาพทรงไว้ซึ่งทุกข์ก็ได้แก่อภิสังขารนะแล้วก็อะไรอีก นะไอ้รูปร่างกายนี่ก็ชื่อว่าอุปธิเหมือนกันใช่ไหม อุปธิสมบัติมีรูปร่างกายดีก็เรียกว่าอุปธิสมบัติเพราะฉะนั้นสงัดจากอุปธิก็คือพระนิพพาน นะครับ พระพุทธเจ้าทรงมีกายวิเวกนะครับเพราะว่าเวลาที่ไม่มีสัตว์ตรัสรู้นะพระเจ้าจะเข้า นิโรธสมาบัตินะจะหลบหลีกจะหลีกเล้นจะเข้าเสวยวิมุตติสุข นะครับเวลาที่ไม่มีสัตว์ที่จะตรัสรู้นะก็ทรงปรารถนาทรงชอบหรือว่ามีอัธยาศัยในการที่จะมีกายวิเวกนะครับแต่ว่าถ้ามีประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์อื่นพระพุทธเจ้าก็จะทรงสละวิเวกนะคือความสุขทางกายทางใจนะครับไปอนุเคราะห์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายกายก็ไม่วิเวกเลยแต่ว่าใจของพระองค์ก็วิเวก และพระองค์ก็น้อมจิตไปในอุปธิวิเวกเป็นประจำเลยก็คือจะเข้าพระสมาบัติ นะครับ นั้นของเราก็พยายามในการที่จะมีวิเวกบ้างนะเพราะว่าถ้าคนที่เข้าใจหลักคำสอนแล้วได้กายวิเวกนะครับนะไม่มีคนอื่นนะมาเป็นเหตุที่ทำให้จะต้องมีการเจรจาปราศัยกันนะครับจิตก็จะน้อมไปในคำสอนนั้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นฉะนั้นคนที่มีกายวิเวกดีนะศีลจะดีไปด้วย เพราะส่วนใหญ่แล้วพูดไปพูดมามันก็ส่วนใหญ่ศีลทางวาจานี้จะเสียใช่ไหม นะก็คือจะสัมผัสปราปะเยอะนะไม่ได้มุสาวาทไม่ได้พูดคำหยาบนะไม่ได้พูดส่อเสียดก็เพ้อเจ้อนะครับการเพ้อเจ้อก็ทำให้ศีลทางวาจาเสียหายเหมือนกัน ถ้ามีกายวิเวกศีลก็จะดีนะครับแล้วก็เป็นปัจจัยแก่จิตตวิเวกด้วยนะ ถ้าจิตตวิเวกก็จะเป็นปัจจัยในการที่อบรมอินทรีย์นะกายวิเวกเป็นปัจจัยกับการอบรมสัทธินทรีย์จิตตวิเวกเป็นปัจจัยกับการอบรมสมาธินทรีย์ถ้าอุปธิวิเวกนั่นหมายถึงว่ามีปัญญินทรีย์นะครับจึงได้อุปธิวิเวกนะแต่ว่าตอนเริ่มต้นนี้ก็จะต้องน้อมจิตไปในอุปธิวิเวกนะครับเจริญเจริญกุศล นะละอกุศล การเจริญกุศลก็คือเจริญปุปภาคมรรคกำหนดรู้ทุกข์นะละอกุศลเป็นการละสมุทัยน้อมจิตไปในนิโรธก็คืออุปธิวิเวกนะครับพระพุทธเจ้าก็ทรงถึงพร้อมแล้วด้วยกายวิเวกจิตวิเวกแล้วก็อุปธิวิเวกทรงถึงพร้อมแล้วด้วยตทังควิเวกนะโดยวิคัมพนวิเวกสมุจเฉทวิเวกปฏิปัสสัทธิวิเวกแล้วก็นิสรณวิเวกวิเวกสามกับวิเวกห้านี้อันเดียวกันหรือเปล่า อันเดียวกันไหม อันเดียวกันนะกายวิเวกคือตทังควิเวก ใช่ไหม จิตวิเวกคือวิคัมพนวิเวกนะครับส่วนอุปธิวิเวกก็คือสมุจเฉทวิเวกปฏิปัสสัทธิวิเวกแล้วก็นิสรณวิเวกเพราะว่าอุปธิวิเวกหมายถึงพระนิพพานพระนิพพานจะปรากฏก็ปรากฏแก่อะไร แก่มรรคก็คือสมุจเฉทวิเวกแก่ผลก็คือปฏิปัสสัทธิวิเวกเพราะนั้นวิเวกห้าวิเวกสามก็อันเดียวกันนะครับ นะพูดวิเวกบ่อยๆก็ใจเราจะได้น้อมไปในวิเวกนะอันก็ขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระตถาคตพุทธะผู้ทรงถึงพร้อมด้วยวิเวกก็คือทรงมีเสนาสนะอันสงัดนะความสงัดนั้นก็เป็นวิเวกนะครับนะทรงปรารถนาครั้งหนึ่งก็ ไปอยู่องค์เดียวนะ มนุษย์องค์เดียวนะครับ สามเดือน แต่ว่ามีช้างเป็นสหายแต่ช้างก็ไม่ได้รบกวนใช่ไหมเพราะว่าช้างไม่ได้มาพูดคุยด้วย นะไม่ได้มาทูลถามปัญหาเลยนะช้างอ่ะ ช้างก็อยู่วิเวกเหมือนกันเออช้างนี่นะ ช้างนี่เป็นจ่าฝูงนะ แล้วก็รำคาญมากเลยเพราะว่า พอขึ้นจากน้ำเจ้าตัวเมียช้างพังทั้งหลายมันก็คอยมาเสียดสีเสียดกายอยู่นั่นนะ นะพอหักกิ่งไม้ลงมาไอ้พวกช้างเด็กๆทั้งหลายช้างตัวเล็กๆทั้งหลายมันก็มากินยอดอ่อนๆเสร็จก็เหลือแต่ว่าไอ้ใบแก่ๆนะเหลือแต่ไอ้โคนนะแข็งๆนะครับท่านก็ไม่ได้ความสุขเลยนะมีแต่ช้างบริวารคอยเดินเบียดเสียดเสียดสีนะครับก็เลยรำคาญมาก ตอนดึกๆตอนค่ำๆนะครับตอนดึก ก็เลยหนีฝูงช้างออกมานะก็เดินมาตัวเดียวเราจะไปอยู่วิเวกบ้าง นะพระเจ้าก็หนีใครมา ภิกษุโกสัมพีทะเลาะกันพูดเท่าไรก็ไม่ฟัง นะครับก็นะทรงระอิดระอาแต่ว่าไม่ได้ด้วยอกุศลนะด้วยกิริยานะครับนะพระองค์ก็เสด็จมานะไปอนุเคราะห์ไปเยี่ยมเยียนพระอนุรุทธะกิมพิละอยู่ในป่าโคสิงคะสารวันใช่ไหมอ่าแล้วก็เสด็จมาทางป่าปาลิเลไลนะครับก็มาเจอกับช้างพอดีเลย นะช้างมนุษย์ปุริสนาคนะสัมมาสัมพุทธนาคมาเจอกับหัตถินาคพอมาเจอเท่านั้นนะครับพระพุทธเจ้าก็ เข้าเจโตปริยญาณเลยนะว่าใจช้างนี่คิดยังไง นะก็พิจารณาไปโอ้ยใจเราคิดยังไงใจช้างคิดอย่างนั้นเลยนารีจะอามากกับพวกภิกษุที่ทะเลาะกันนะ ช้างนี่ก็ละอากับพวกบริวารทั้งหลายนะที่มาเสียดสีมาวุ่นวายนะครับเพราะฉะนั้นปรารถนาวิเวกเหมือนกันเลยก็เลยอยู่ด้วยกันได้นะครับช้างก็ ดูแลนะอุปถากพระพุทธเจ้าตลอดสามเดือนเลยช้างฉลาดมากเลยนะต้มน้ำให้ด้วยนะครับต้มน้ำให้ต้มยังไง เออเอาหินไปเผาไฟแล้วจุดไฟได้ยังไงอะช้าง โอ้ยช้างนี่ไปเรียนวิธีมาจากไหนไม่รู้นะ โอ้ช้างเนี่ยไม้สีกันเลยได้ เขาเอาพวกขยะขยะมากองไว้แล้วก็จับหินมาทุบกันนะพอไฟมันติดเสร็จนะก็เอาก้อนหินไปจับก้อนหินเย็นๆเนี่ยมาใส่ไว้ที่กองไฟ แล้วมันมีเขาเรียกว่าตะพังน้ำอ่ะเขาเรียกว่าตะพังใช่ไหม นะตะพังน้ำนะครับก็คือเป็นน้ำที่เป็นหลุมๆเล็กๆนะมีก้อนหินอยู่ก็พอ ไฟมันเผาก้อนหินร้อนนะ นะก็เอาไม้มาเขี่ยก้อนหิน นะก้อนหินใหญ่ๆนะครับเขี่ยก้อนหินลงไปในตะพังน้ำอ่ะตะพังที่มันเป็นหลุมน้ำอ่ะนะครับฉลาดแค่ไหนนะ เสร็จแล้วก็ เอางวงไปจับน้ำเลยนะ ว่ามันอุ่นหรือเปล่ามันร้อนหรือว่ามันอุ่นพอได้พอดีนะครับก็ไปเฝ้าพระเจ้านะไป นะไปทูลพระเจ้าเดี๋ยวก็ใช้กายวิญญัตนะนะไปทูลพระเจ้าพระเจ้าก็ตรัสว่าอ่าเดี๋ยวเราจะไปนะไปส่งน้ำนะ นะต้มน้ำให้นะครับเพราะนั้นฉลาดมากเลย อ๋อลิงไม่อยู่ด้วย นะเพราะลิงเขาก็ ไม่ใช่ลิงธรรมดานางลิง นะช้างตัวผู้นะแต่ว่านางลิงตัวเมียนะครับนางลิงเข้ามาครู่เดียว นะ นางลิงเขาก็เห็นช้างนะช้างมาปรนนิบัติพระพุทธเจ้าเขาก็อยากจะปฏิบัติบ้างเอ๊ะทำยังไงดีเราก็ทำอะไรไม่เป็นเออเอาอะไรไปถวายดีกว่านะก็เลยเห็นรังผึ้ง นะก็เลยขึ้นไปนะครับแล้วก็หักรังผึ้ง นะไอ้ผึ้งมันก็มีตัวนะตัวแม่มันก็บินไปนะก็ไอ้ลิงนี่มันมีขนกันพวกแมลงได้นะครับมันก็หักรังผึ้งมาเสร็จนะก็ ไอตัวผึ้งมันก็ไปหมดแล้วก็เอามาถวายพระเจ้าพระเจ้าก็ ทอดพระเนตรดูก็เห็นมีตัวอ่อนอยู่ นะพระเจ้าก็ไม่รับนะครับนางลิงมันก็สงสัยเอ๊ะทำไมพระเจ้าไม่รับ นางก็เอามาดูดูไปดูมาอ้าวมีตัวอ่อนมันฉลาดเหมือนกันนะ นางลิงนี้ก็แคะเอาตัวอ่อนออกนะครับพอตัวอ่อนออกสิก็ถวายพระเจ้าพอถวายพระเจ้าพระเจ้าก็รับพอรับก็เสวยนะครับนางลิงนี่ก็ดีใจมากเลยนะโอ้ยพระเจ้าเสวยของเรานะครับปีนต้นไม้ไปขย่มต้นไม้ใหญ่ดีใจกิ่งมันหักตกลงมานะครับ มาเสียบกับหลาวตายเลย ไปเกิดเป็นนางเทพธิดาลิง ไปเกิดในสวรรค์เลยนะครับนะก็เลยไม่ได้มามาปฏิบัติอะไรต่อนะแต่เวลาที่เขาทำรูปมาก็จะมีช้างนะเอาอ้อยมาถวายใช่ไหมนางลิงก็เอารวงผึ้งมาถวายนะครับ นะแต่ว่าถึงแม้อยู่อย่างนี้พระเจ้าก็อยู่แบบสงัดนะเพราะว่าเป็นผู้ที่มีกายสงัดไม่คลุกคลีมีใจสงัดแล้วก็หมดกิเลสแล้วเข้าถึงอุปธิวิเวกก็คือสงัดจากอุปธิทั้งปวงนะครับ ข้อที่สี่สิบสาม พระพุทธเจ้าทรงมีสังโยชน์สิ้นแล้วนะเรียกว่า ขีณสัญโยชโน สัญโยชนะก็คือสัญโยชน์นะครับสัญโยชน์จะมีสิบอย่างขีณะแปลว่าสิ้น อันถ้าขีณาสวะแปลว่าอะไร มีอาสวะอันสิ้นแล้วนะครับนะขีณสัญโยชนะก็แปลว่ามีสัญโยชน์อันสิ้นแล้วนะสัญโยชน์มีกี่อย่างนะ สังโยชน์แปลว่าอะไร เครื่องผูกนะครับเหมือนกับเชือกสิบเส้นนะครับที่คอยผูกไว้สังโยชน์มีสิบอย่างก็ได้แก่อะไรบ้าง โอรัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์ผูกเอาไว้ในภพเบื้องต่ำห้าอย่างก็ได้แก่ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรามาสกามราคะแล้วก็ปฏิฆะ สิบอย่างนี้นะครับต้องละด้วยอนาคามิมรรคนะจึงสามารถที่จะละได้นะครับโสดาปัตติมรรคละสังโยชน์สามคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาแล้วก็ศีลปตปรามาสพระสกทาคามีนั้นทำราคะโทสะให้เบาบางทำราคะปฏิฆะให้เบาบางนะครับพระอนาคามีจึงละ กามราคะกับปฏิฆะสังโยชน์ได้นะครับแสดงว่าสังโยชน์นี่เหนียวแน่นมากเลยนะเจ้าสังโยชน์ห้าเนี่ยผูกไว้ในกามภูมิ แต่พระอนาคามีนั้นละสังโยชน์ห้านี้ได้แล้วเพราะฉะนั้นไม่กลับมาเกิดในกามภูมิอีกแล้ว นะแต่ว่าก็ยังเหลือสังโยชน์อีกห้าอย่างก็คือ รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะแล้วก็อวิชชา อีกห้าอย่างนี้ต้องละด้วย อรหัตตมรรค นะแสดงว่าไอ้เจ้าสังโยชน์นั้นมันเหนียวแน่นมากนะครับมันเป็นธรรมชาติที่ผูกจิตนะเป็นธรรมชาติที่ร้อยรัด ผูกเอาไว้ไม่ให้ออกจากวัฏฏะสังโยชน์ห้าเบื้องต้นก็ผูกเอาไว้ไม่ให้ออกจากกามแล้วก็ไม่ให้ออกจากอบายด้วยนะ สังโยชน์ทั้งหมดเลยถ้ากำเริบนะครับถ้ากำเริบ คือเกิดขึ้นบ่อยๆนะผูกเอาไว้ให้ไปอบายไม่ให้ออกจากอบาย แต่ถ้าสังโยชน์ที่ไม่กำเริบมาก็คือเป็นปัจจัยที่ทำให้กุศลจิตเกิดก็ผูกเอาไว้ในกามภูมิที่เป็นสุคติภูมิ แต่ถ้าสังโยชน์เบื้องสูงก็จะผูกไว้ในรูปภพรูปภูมิอรูปภูมินะ นะรูปราคะก็ผูกเอาไว้ในรูปภูมิ อรูปราคะก็ผูกเอาไว้ในอรูปภูมิ นะแล้วก็มานะอุทธัจจะอวิชชาเหล่านี้ก็ผูกไว้ในภพภูมิทั้งปวงเลยนะครับพระพุทธเจ้านั้นทรงมีสังโยชน์ทั้งหลายที่สิ้นแล้วเพราะว่าพระองค์ทรงอบรมอริยมรรคนะครับนะโสดาปัตติมรรคก็เกิดขึ้นละสังโยชน์สามสกทาคามิมรรคก็ละสังโยชน์คือปฏิฆะแล้วก็รามราคะให้เบาบางลงอนาคามิมรรคก็ละปฏิฆะแล้วก็กามราคะได้อย่างเด็ดขาดแล้วก็อรหัตมรรค ก็ละสังโยชน์เบื้องบนห้าอย่างที่เหลือนะครับสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงถึงพร้อมด้วยสัพพัญญุตญาณนะปัญญาในการรู้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งปวงแล้วก็อนาวรณญาณไม่มีเครื่องกีดกั้นนะกีดขวางพระญาณของพระองค์ปรารถนาจะรู้อะไรก็รู้ได้ทั้งหมดทศพลญาณปัญญาที่ถึงพร้อมด้วยกำลังสิบอย่างนะเวสารัชญาณอาสาธารณญาณก็มาพร้อมกับอรหัตมรรคญาณเลยนะครับถึงพร้อมความวิเศษของความเป็นพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นก็เราทั้งหลายก็ขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีสังโยชน์อันสิ้นแล้วพระองค์นั้นขีณสัญโยชโนนะครับ ข้อสี่สิบสี่นะผู้พ้นแล้วนะเมื่อครู่นี้ก็ทรงเป็นผู้พ้นแล้วนะแต่ว่าใช้คำว่ามุตโต พ้นแล้วนะในที่นี้ใช้คำว่าวิมุตโต นะวิมุตติก็ห้าอย่างเหมือนกันนะครับวิมุตติห้าอย่างตทังควิมุตติวิคัมพนะวิมุตติสมุจเฉทวิมุตติปฏิปัสสัทธิวิมุตติแล้วก็นิสรณวิมุตตินะพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้พ้นแล้วแล้วก็พ้นแล้วด้วยดีจากอกุศลทั้งหลายเหล่านี้นะครับวิมุตติเป็นชื่อของกุศลก็มีเป็นชื่อของ อัพยากตะก็มีวิมุตติเป็นชื่อของอกุศลมีไหม มิจฉาวิมุตติอ่ามิจฉาวิมุตตินะครับไม่ใช่วิมุตติห้านี้ วิมุตติห้านี้ตทังควิมุตติเป็นกุศลขั้นกาโมจร วิคัมพนวิมุตติเป็นกุศลขั้นรูปาวจรและอรูปาวจรด้วยนะ นะสมุจเฉทวิมุตติเป็นกุศลขั้นโลกุตระปฏิปัสสัทธิวิมุตติเป็น เป็นวิบากนะเป็นโลกุตระวิบากผลจิตนะ ส่วนนิสรณวิมุตติเป็น อัพยากตะคือนิพพาน นะครับเพราะฉะนั้นวิมุตติห้านี้เป็นกุศลสามเป็นวิบากหนึ่งเป็นอัพยากตะ นะคือนิพพานหนึ่ง ปฏิปัสสัทธิวิมุตติเป็นวิบากนะเป็นวิมุตตินะครับ พระพุทธเจ้านั้นทรงหลุดพ้นแล้วจากกายทุจริตวจีทุจริตแล้วก็มโนทุจริตนะครับทรงหลุดพ้นจากโทสะด้วยด้วยอะไรหลุดพ้นจากโทสะด้วยอะไร ศีลสมาธิปัญญา ด้วย ศีลหลุดพ้นจากโทสะด้วยศีลหลุดพ้นจากโลภะด้วย สมาธิหลุดพ้นจากอวิชชาด้วย ปัญญาหลุดพ้นจากตัณหาด้วย ตัณหามานะทิฏฐิหลุดพ้นจากตัณหาด้วย สมาธิหลุดพ้นจากมานะด้วย ศีลหลุดพ้นจากทิฏฐิด้วย ปัญญานะอันนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะครับศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะครับเป็นปฏิปักษ์ต่อโลภะโทสะโมหะเป็นปฏิปักษ์ต่อตัณหามานะทิฏฐิ นะครับ นะพระเจ้าก็หลุดพ้นด้วย สิกขาสามศีลสมาธิปัญญานะครับทรงหลุดพ้นจากนิวรณ์และตัณหาด้วยสมาธิหรือว่าสมถะนะหลุดพ้นจากวิปลาสและอวิชชาด้วย ปัญญา นะครับเพราะนั้นก็ทรงหลุดพ้นอย่างดีแล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่หลุดพ้นด้วยพระองค์เองเท่านั้นนะสอนให้ผู้อื่นหลุดพ้นด้วยนะครับทรงตั้งความปรารถนาในอดีตชาติเสียสงไขยแสนกัปนู่น นะแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบอสงไขยแสนกัปก่อน ตอนที่เดินทางทางเรือนะครับแล้วก็พามารดาไปด้วย นะพามารดาไปในเรือด้วยนะครับแล้วเรือล่ม เรือล่มก็คนอื่นก็นะรอคอยความตาย พระโพธิสัตว์นี่เอาแม่ขึ้นคอเลยนะครับแล้วก็ว่ายน้ำ นะวันแรกว่ายไปนะมีกำลังเรี่ยวแรงมากเลยวันที่สองก็ว่ายไปวันที่สามสี่ห้าว่ายไปนะพระพรหมก็ได้เหตุนะครับไอ้กำลังของความเพียร กุศลที่มีกำลังของพระโพธิสัตว์ในการที่จะนำแม่ข้ามมหาสมุทรเนี่ยนะครับก็อาจจะไปกระตุ้นให้พระพรหมเนี่ยนะพระพรหมอนาคามีนะครับเกิดน้อมนึกขึ้นมาว่าเอ๊ะ ตอนนี้ว่างจากพระพุทธเจ้าว่างจากศาสนามานานแล้วนี่เนี่ยเอ๊ะจะมีใครปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าหรือเปล่านะ นะก็รำพึงไปนะครับก็มองมาในโลก มองมาก็เห็นพระโพธิสัตว์นี่แหละกำลังว่ายน้ำพาแม่ข้ามมหาสมุทรนะครับบอกว่าบุรุษผู้นี้ไม่ใช่เป็นบุรุษธรรมดาเลยนะเนี่ยมีกำลังเรี่ยวแรงนะมีความเพียรอันยิ่งใหญ่นะก็บุรุษคนนี้แหละควรที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ก็เลยดลใจนะดลใจพระโพธิสัตว์เนี่ยครับนะตอนนั้นยังก็ยังไม่ได้เป็นพระโพธิสัตว์หรอกก็ดลใจบุรุษผู้นี้นะว่าให้ตั้งความปรารถนาในการที่จะข้ามแล้วให้คนอื่นข้ามด้วย นะก็คือเป็นพระพุทธเจ้านั่นเองนะพอดลใจเสร็จก็บุรุษผู้พาแม่ข้ามไปเนี่ยครับก็เลยคิดในใจขึ้นมานะว่า ถ้าเราข้ามได้แล้วเราจะให้สัตว์อื่นข้ามด้วย เราพ้นแล้วจะให้คนอื่นพ้นด้วยเราตรัสรู้แล้วจะให้ผู้อื่นตรัสรู้ด้วย นะนั่นก็เป็นเหตุที่ต้นนะครับที่มีการอธิษฐานความเป็นพระพุทธเจ้าในใจเท่าไหร่กี่อสงไขย เจ็ดอสงไขยนะครับนะแล้วก็เปล่งวาจาอีกนะเปล่งวาจาอีกเก้าอสงไขยเนี่ยนะว่าเราจะเป็นพระพุทธเจ้าคือถ้าเราพ้นแล้วจะให้ผู้อื่นพ้นด้วยเราข้ามได้แล้วจะให้ผู้อื่นข้ามด้วยเราตรัสรู้แล้วจะให้ผู้อื่นตรัสรู้ด้วยนะ ตอนที่ถูกพยากรณ์เนี่ยสี่อสงไขยแสนกัปจากนั้นนะครับถูกพระพุทธเจ้าทีปังกรพยากรณ์นะบำเพ็ญบารมีมาอีกสี่อสงไขยแสนกัป นะทั้งหมดยี่สิบอสงไขยแสนกัปนี่สำหรับผู้ที่ยิ่งด้วยปัญญานะปัญญาธิกะนะครับถ้าเป็นพระพุทธเจ้าประเภทสัทธาธิกะนั้นสี่สิบอสงไขยแสนกัปทั้งหมดเลย ตั้งแต่ตอนที่เริ่มคิดในใจว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านะ ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าประเภทวิริยาธิกะเลิศด้วยยิ่งด้วยวิริยะนะแปดสิบอสงไขยแสนกัป นะแปดสิบอสงไขยแสนกัปนะของเราจะเอาสักประเภทหนึ่งไหมเอาประเภทไหนดี นะเอาประเภทแบบสุขวิปัสสกะก็ได้นะ เกินนั้นนะแต่ว่าไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งเลยกระทั่งสุขวิปัสสกะก็ยังไม่ได้นะครับ อ้าวมาดูพระเถรีอีกรูปหนึ่ง พระเถรีรูปนี้ก็พ้นเหมือนกันนะอยากจะพ้นเหมือนกันแล้วก็รำพึงว่าพ้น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  นะครับก็เลยในที่สุดก็เลยได้พ้นได้นะครับพระเถรีรูปนี้ชื่อว่าอัญญตราเถรีภิกษุณีนะคือพระเถรีรูปใดรูปหนึ่ง ท่านก็กล่าวคาถานะครับว่าเราพ้นดีแล้วพ้นดีแล้วเป็นผู้พ้นแล้วโดยชอบจากอะไรบ้างจากสากจากสามีที่ไม่มีหิริจากร่มจากหม้อข้าวและจากงูน้ำเราตัดราคะและโทสะขาดแล้วเรานั้นเข้าไปยังโคนไม้เพ่งฌานโดยความสุขว่าโอ้สุขหนอสุขหนอนะไอตอนที่อยู่กับสามีอยู่กับเรือนนะครับก็มีแต่ความทุกข์นะเพราะฉะนั้นตอนที่ท่านพ้นมาเป็นพระภิกษุณีนะครับแล้วก็อบรมวิปัสสนาท่านก็ย้อนรำพึงถึงนะว่าโอ้ยเราเนี่ยพ้นดีแล้วนะจากสามีที่ไม่มีหิริก็คือไม่มีความละอายชอบทำบาปแล้วก็จากร่มเพราะว่าท่านอาชีพทำร่ม เบื่อมากเลยต้องมาทำร่มทุกวันทุกวันนะก็พ้นแล้วด้วยดีนะครับแล้วก็จะต้องหุงข้าวใช่ไหม นะ พ้นแล้วก็จากหม้อข้าวนะครับแล้วก็มันมีงูน้ำอยู่แถวนั้นด้วยท่านก็คงจะกลัวงูน้ำนะนั้นก็พ้นจากงูน้ำนะครับพ้นสิ่งเหล่านั้นซึ่งเป็นทุกขสัจนะครับก็เลยทำให้สามารถตัดราคะโทสะโมหะซึ่งเป็นสมุทัยสัตว์ได้ นะนี่ก็เป็นการรำพึงหรือว่าเป็นการเปล่งคาถาของท่าน คำว่าสมุติกาเป็นต้นเป็นคาถาของพระเถรีผู้เป็นมารดาของพระสุมังคละเถระ แม้พระเถรีองค์นี้ก็ได้สั่งสมบุญบารมีไว้ในพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆสั่งสมกุศลไว้ในภพนั้นๆในพุทธุบาทการนี้บังเกิดในตระกูลยากจนในกรุงสาวัตถีอันนี้ก็กุศลขั้นต่ำให้ผลนะครับแล้วก็ไม่ได้ให้ทานผลของกุศลทานไม่ได้ให้ผลไว้มาก ก็เลยทำให้ยากจนในชาติสุดท้ายนี้นะเจริญวัยแล้วบิดามารดาก็ยกให้แก่ช่างจักสานคนหนึ่ง ได้บุตรคนหัวปีนะก็มาบวชชื่อว่าสุมังคละภายหลังก็ได้เป็นพระอรหันต์นะ ตั้งแต่นั้นมานางนั้นเขารู้กันทั่วไปว่าสุมังคละมารดาเพราะว่าเป็นมารดาของพระสุมังคละเถระนะแต่เพราะชื่อและโคตรของนางไม่ปรากฏฉะนั้นท่านจึงกล่าวไว้ในบาลีว่าภิกษุณีเถรีองค์หนึ่งไม่ปรากฏชื่อนะภาษาบาลีก็คืออัญญตราอัญญตระแปลว่ารูปใดรูปหนึ่งคนใดคนหนึ่งนะ แม้บุตรของนางนั้นครั้นรู้ความแล้วก็บวชได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายได้ปรากฏชื่อว่าพระสุมังคละเถระ มารดาของพระเถระนั้นบวชในหมู่ภิกษุณีเจริญวิปัสสนาอยู่วันหนึ่งพิจารณาความลำบากที่ตนได้ในเวลาที่เป็นคฤหัสถ์เกิดความสังเวชก็เจริญวิปัสสนาได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย นะเพราะฉะนั้นนะครับการที่จะหลุดพ้นเนี่ยเขาไม่ได้หลุดพ้นด้วยการพิจารณาถึงความสุขหรอกนะ แต่ว่าเขาหลุดพ้นโดยการพิจารณาถึงความทุกข์ แต่การพิจารณาถึงความทุกข์จิตใจต้องทุกข์ด้วยไหม ไม่ต้องทุกข์นะครับ นะแต่ว่าไอการคิดถึงความสุขแล้วจิตใจเป็นทุกข์ได้ไหม ให้หรือเปล่า ได้นะครับคิดถึงความสุขในอนาคตว่าถ้าเรามีเงินเท่านั้นเท่านี้เราจะมีความสุขมากแต่ว่าก็ต้องทำงานก็ต้องวุ่นวายคอยเก็บเงินทองคอยป้องกันไม่ให้มันรั่วไหลนะป้องกันโจรอันตรายอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นก็คิดถึงความสุขแต่ว่าก็เป็นทุกข์ได้แต่คิดถึงความทุกข์ใจเป็นสุขได้ ท่านท่านก็พิจารณาถึงความทุกข์ลำบากในตอนที่เป็นคฤหัสถ์นะครับก็เกิดความสลดสังเวชนะคือเกิดโอตตัปปะเป็นไปพร้อมกับปัญญาก็ทำให้มีการปรารภความเพียรเจริญวิปัสสนาแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ก็ได้เปล่งอุทานกล่าวคาถาสองคาถาเหล่านี้ว่าเราพ้นดีแล้วพ้นดีแล้วเป็นผู้พ้นแล้วโดยชอบจากสาก นะจากสามีไม่มีหิริจากร่มแล้วก็จากหม้อข้าวจากงูน้ำเราตัดราคะและโทสะขาดแล้ว เรานั้นเข้าไปยังโคนไม้เพ่งฌานโดยความสุขว่าโอสุขหนอสุขหนอ นะของพระเถรีองค์นี้นะครับท่านก็พ้น นะจากสากจากร่มจากไอ้สิ่งที่มันเป็นเหตุที่ทำให้ท่านเกิดทุกข์นะก็เลยมารำพึงนะครับ คำว่าสมุตติกาแปลว่าพ้นดีแล้ว นะก็พ้นแล้วด้วยดีหนอพระเถรีนั้นเห็นสมบัติที่ตนได้ในพระศาสนาจึงเรียกด้วยความเลื่อมใส หรือด้วยสรรเสริญสมบัตินั้นก็คือได้สมบัติคืออะไรบ้างสมบัติคือ